สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่หลายๆคนชอบมาขอพรหรือว่าคนที่นับถือพญานาคเนี่ยจะต้องมากราบไหว้ขอพร ที่นี่อย่างแน่นอนนะเพราะว่า มีความเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของ พญานาคปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมา อาร์แอล เองก็ไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสดีพาทุกคนมาเที่ยวชม ป่าคำชะโนดพร้อมๆกันเลยนะเอาเป็นว่ารับชมคลิปนี้ กับ อาร์แอล ยาวไปนะคะ อาร์แอล เองไม่ได้มาคำชะโนดเนี่ยนานหลายปีแล้วนะคะก็มาในรอบนี้ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะเห็นมีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะจะแตกต่างจากเมื่อตอนที่อาร์แอลเคยมาเมื่อตอนที่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ตอนนี้ก็ แม้ว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ก็คือมีคนรู้จักมากขึ้น มีผู้คนมามากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ยังคงไว้ก็คือความร่มรื่นร่มเย็นภายใน ด้านในของป่าคำชะโนดนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยจำไม่เคยลืมนะคะ แต่ว่ามาทุกวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อาเองก็ดีใจนะ กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ มีผู้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผู้คนทั่วประเทศไทยนะ ที่นับถือพญานาคก็จะ แวะเวียนมานะคะ มาเที่ยวชมมากราบไหว้ขอพรที่นี่นะคะ สังเกตดูได้ว่าหลายๆคนก็จะมาตักเอาน้ำนะ กลับไปบูชาที่บ้านก็มีนะคะ หรือแม้กระทั่งรวมถึง คนที่ เขา มาบนบานศาลกล่าวนะคะ หรือแม้กระทั่งต้องบอกว่าคอหวยเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ก็จะโหเห็นเต็มเลยนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ แตกต่าง ขึ้นมากจากเมื่อหลายปีที่ผ่านมาที่เราเคยมีโอกาสมานะคะ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเยี่ยมชมภายในให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมกันสำหรับท่านไหนที่ยังอาจจะไม่เคยมานะคะ หรือว่าหลายคนที่เคยมาแล้วเหมือน อาร์แอล เมื่อหลายปีที่แล้วนะ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะ ผู้คนเยอะมากนะคะ วันนี้อาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆของอานะคะ ที่มีโอกาสได้กลับมา ที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งในรอบหลายๆปีนะคะมาที่นี่แล้วก็ช่วงหลังๆมาจริงๆแล้วอาอยากจะมาหลายครั้งละนะคะแต่ก็ไม่ได้มาสักทีหนึ่งนะแล้วก็ด้วยความที่ตั้งแต่คำชะโนดกลายเป็นสถานที่ที่โด่งดังนะคะมีผู้คนมามากมายเนี่ยอาก็หาโอกาสมาค่อนข้างยากเพราะว่า เอามาแล้วก็กลัวเข้าไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเวลามาแล้วบางทีคนแน่นมากนะคะวันนี้ถือว่าโชคดีที่ มีโอกาสได้เข้ามาที่นี่นะคะมีผู้คนมา มากก็จริงนะแต่ว่าเขาสามารถเคลียร์ให้เข้ามาได้เรื่อยๆนะเป็นรอบเป็นรอบไปนะสำหรับหลายๆคนที่รู้จักคำชะโนดแล้วก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้แวะมารับชมคลิปนี้กับ RL หรือแม้กระทั่งอีกหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมานะคะมาเที่ยวชมมากราบไหว้ขอพรได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเชื่อความนับถือเกี่ยวกับพญานาคอยู่แล้วนะคะ อาก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ ถูกใจหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคเป็นทุนอยู่แล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับ RL ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปจาก RL Channel ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีความสุขทั่วหน้านะคะเจอกันใหม่กับ RL ได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ